แบบว่าเนี่ย คือมัน มันไม่มัน มันมันฉลาดนกอ่ะ มันไม่โง่ ไม่ได้โง่ขี้ๆนะ ทำมันสามารถทำให้ตอนทำให้แบบน้ำมอประสาทเสียได้มึงคิดดูดิ น้ำมอนี่จอมกันเล่นปิ้นป้อนจะตาย พูดง่ายๆสิบแปดมงกุฎจริงๆนี่เองอ่ะแต่สามารถ สามารถไปหักเหลี่ยมคนคนนี้ได้นี่คือแบบว่า ไม่ธรรมดาแล้วมันก็คิดดู เนี่ย
ก็ทำ
งั้นน้ำมอก็ไม่ไม่แบบ
ทำเสียงอ่อนหวานใส่ไง
อีน้องอีน้องแบบตะโกนด่าตลอดไม่เห็นอ่ะไม่ได้ยินอ่ะช่วงนั้นอ่ะ ตะโกนด่าแบบข้างเลยอ่ะ วิบาเยิร์นเจออาร์เซนอลเหรอหกโมงโคตรน่าดูเลย